จะอยู่ในใจเสมอ ราฟาแอล วาราน ขอบคุณแมนยูและแฟนบอล หลังมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม 3 ปีกับทีม ขณะที่กองเชียร์ปีศาจแดงเสียงแตกมีทั้งเห็นด้วยและไม่พอใจสโมสร ราฟาแอล วาราน ปราการหลังชาวฝรั่งเศสประกาศยืนยันว่าจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้หลังอยู่กับทีมมาเป็นเวลา 3 ฤดูกาล วารานเผยถึงการอำลาปีศาจแดงผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าผมตกหลุมรักสโมสรและแฟนบอลคุณต้องเล่นให้แมนยูไนเต็ดเพื่อเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นอย่างไรผมจะไปเจอพวกคุณทุกคนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อบอกลาเกมสุดท้ายในบ้านฤดูกาลนี้มันจะเป็นวันที่สะเทือนใจมากสำหรับผมกองหลังจอมเก๊าเผยพร้อมกันนี้วารานยังอัดคลิปวิดีโออำลาผ่านเว็บไซต์สโมสรโดยกล่าวว่าถึงพวกคุณแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา 3 ปีที่ยอดเยี่ยมที่ได้เล่นให้กับสโมสรที่พิเศษแห่งนี้และได้สวมเสื้อตัวนี้ครั้งแรกที่ผมไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ดมันบ้ามากบรรยากาศน่าทึ่งมากผมตกหลุมรักสโมสรและแฟนบอลคุณต้องเล่นให้แมนยูไนเต็ดเพื่อเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นอย่างไรสำหรับลูกๆของผมที่นี่คือบ้านมันจะเป็นสถานที่พิเศษสำหรับผมตลอดชีวิตเมื่อแฟนบอลไปที่มันเป็นสิ่งที่พวกเขาจดจำไปตลอดชีวิตการได้แบ่งปันช่วงเวลานั้นกับพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมากวารานกล่าวขณะที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดแบ่งความเห็นเป็น2ฝ่ายถึงการที่สโมสรไม่ต่อสัญญากับวารานโดยที่เห็นด้วยบอกว่าดีแล้วถึงเวลาสำหรับยุคใหม่และนักเตะระดับเทพแต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับทุกคนอาการบาดเจ็บตามเขามาและเราไม่สามารถจ่ายค่าจ้างแบบนี้ต่อไปได้ส่วนกองเชียร์ที่อยากให้วารานอยู่ต่อแสดงความเห็นว่ามันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากของแมนยูไนเต็ดและเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของเราย้ายออกไปแบบฟรีๆน่าสงสารจริงเป็นต้นเซนเตอร์แบ็กวัย 31 ปีย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2021 ก่อนลงเล่นให้ปีศาจแดงไปทั้งหมด 93 นัดโดยในพรีเมียร์ลีกลงสนาม 67 เกมทำได้ 2 ประตูและช่วยให้ทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล 2022/23 อย่างไรก็ตามวารานต้องเจอกับปัญหาบาดเจ็บตามรบกวนอย่างต่อเนื่องและเวลานี้กำลังพักฟื้นหลังหายหน้าไปจากทีมตั้งแต่เกมพบเชลซีเมื่อเดือนเมษายนโดยหวังกลับมาลงเล่นก่อนปิดฤดูกาลที่ทีมยังมีโปรแกรมเจอแมนซิตี้ในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนี้